สวัสดีครับผมบ่าวภูไทพากินพาเที่ยวครับผม เมื่อนี้นะครับ ผมก็สิพามาหาหอยนะครับ ผมหอยแบบนี้นะครับผมนี่ นี่ครับผมนี่ หอยเล็บม้านี่ครับผมนี่ บ้านผมเอิ้นว่าหอยเล็บม้านะครับ ผมนี่ หอยเล็บม้า นะครับ ผมเดี๋ยวไปหาหอยกันครับ ผมตามมาเลย หอยนะครับ ผมเราก็มาหาเอาอยู่นี่นะผม เอามาค้างคลองนะครับ ผม แล้วก็มาเลือกเอาครับผมเลือกลูกใหญ่ๆ ที่มันบ่ตายนะครับ ผม เดี๋ยวก่อนต้นมาก น้ำมันหอนนะครับ ผมมันก็สิตายนะครับผมนี่ ตายมาแล้ว2 ลูก ไป นี่ครับผมเข้าไปหางมเอาเลยครับผมนี่ วิธีงมหอย ใช้ได้นะอันนี้ วิธีเลือกหอยนะครับผมนี่ ได้แล้วได้แล้วพี่น้องมางมหอยมาผัด งมหอยนะครับผมมาผัดกินตอนแรงกันนะครับผม ต้องเลือกหอยนิดนึงครับผมหอยมันตายหลาย หอยมันตายหลายพี่น้อง
เด็ดหัว
แดดมันหอด
น้อยๆเนี่ยเหรอ
เอาน้อยพอดีปานกลางให้ที่เราจับได้นะ หอย
หอยอะไรเนี่ย เอาไปนี่ เอาได้ยัง
เจ๊ ไม่เอานะอันนี้หอยอะไรไม่รู้ หอยปังปะ หอยปังอันนั้นมั้ย กินเลย นี่เข้ามาหอยนี่ หอยนะครับผมมันจะฝังดินอยู่นะครับผมนี่ ขุดมันขึ้นมาเลยครับผมนี่ จนมากมันจะตายครับผม นี่พี่น้องหอย เราก็สิเลือกตัวใหญ่ๆนะครับผม นี่ ไปมาแล้ว เราต้องไปหาตรงใต้สะพานเนาะ
เอาไม่เบิดอันนี้ใช่ไหม
ฮะ
เอาไม่เบิด
เออ มันคือสะพานหลายไหม วงหลายนะ ให้ตายหลายพี่น้อง แค่อยากตายเบิดน้อยๆเนาะ ให้ตายแล้วพี่น้องหน้าข้างหลังดีกว่า นอนอยู่ข้างหน้าผมปลาช่อนวะ
อืม
ปลาช่อนไปเลย
บอก
อืม
เออ ปลาช่อนกั้ง
นี่กลับไปใหม่
กุ้ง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 
อืม
มีกุ้งด้วยเต็มเลยน่ะนะ
อืมอืมปูปูเธอปู
มีปูก็มี
จับเลยปู
ไหมไอ้ปูไหม กุ้งเต็มเลยไหม
ป่าก็มีด้วยนี่
ฮะ
ป่าก็มี
นี่
ฮะ
พี่น้อง กุ้งกุ้งกุ้ง
มันอยู่ตามใหม่ๆต้นไม้
กุ้งเต็มเลย กุ้งกุ้งกำกับตัวเบิ่มเลย ไม่เลยไปไหมเอาไหม กุ้งกุ้งพี่น้อง นี่มันตัวใหญ่เลยนี่
กุ้งกา
อุ้ย
เฮ้ยได้
นี่เอาแล้วหน่อยไหมนี่ โอ้เยอะเลยว่ะกุ้งเต็มเลย ได้ก้อยเลยนะนี่
อืม
คุณน่ะ
นี่กุ้งกุ้ง
เลือก
บูกุ้งตัวเป็นไง
เอาจับซื้อคุณไหม จับซื้อต้องเข่งไปแล้วคุณ
อ๋อ
เดี๋ยวไปเอาก่อน
กุ้ง
อุ้ยมาจับหอยได้กุ้งพี่ มาจับหอยได้กุ้ง โอ้ยเธอกุ้งเยอะมาก ครับพี่น้องเบิ่งกุ้งพี่น้องเธอ ดูดิ โอ้ย เยอะมากเลย ปิดไปก่อน
ดูดิก้อยแล้ว
โอ้น้ำ มาครับพี่น้องครับผมมาหาซ่อนกุ้งครับผม ให้น้องครับผมให้น้อง หาหอยนะครับเนาะนั่นนะครับเดี๋ยวผมกับ สิมาหากุ้งนะครับผมเนาะไปหาซ่อนกุ้งกันครับผม กุ้งหลายพี่น้อง บ่บดจะเสีย หลาย โอ้โหตัวนี้ มันเริ่มเลย มาเบิ่งพี่น้อง กุ้งใหญ่ โอ้นี่ไข่เต็มท้องเลยนี่ กุ้งกุ้งกุ้งโอ้โหคุณนะ กระกุ้งครับผม กุ้งหลายๆพี่น้อง นี่แค่หาแค่สะพานเดียวนะครับนี่ เพิ่งจะมาหานะครับ กุ้งหลาย นี่ นี่ตัวใหญ่ๆไข่ๆมีตัวใหญ่ๆไข่ๆทั้งนั้นเลย หมดยัง นี่หูนะ นี่ เบิ่งพี่น้องกุ้งไหม ใส่ กำลังก้อยเลยเนาะ ก้อยกุ้งครับผมเมนูตอนแรงนะครับผม เดี๋ยวขอติดตามรับชมกันนะครับ พี่น้องนี่กุ้งครับผมนี่ เต็มเลยพี่น้องกุ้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 ง โอเคครับผมหลังจากที่เราไปหาหอยกับ หาหอยนะผมก็จะเฮาสิได้กุ้งมาแทนครับผมนี่ กุ้งก้ามกรามครับผมนี่เต็มเลยครับผม กุ้งน้ำจืดนะครับเนาะ ไปโอเคครับผมหมายต่อไปนะครับผมหมายถึง ปูนะครับผมสะพานตรงนู้นนะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปตรงสะพานตรงนู้นกันครับผมไปเลย ครับผม มาหมายต่อไปครับผม หลังจากเราไปหาหอยมานะครับผมหอยบ่ค่อยได้นะครับผมตอนนี้ ได้แต่กุ้งครับผมอู้กุ้งเต็มเลยนี่ครับ หลายครับผมตัวนี้ ได้ป่ะเธอ
โอ้โห
เอ้า
อืม
หลายเนาะ อยู่นี่หลายป่ะเธอ
อืม
หลายป่ะ
ไม่มี
คุณแม่เธอสอดมาจากข้างหลังคุณไหม
อ่ะ
ได้ป่ะ
มาเลย
นี่ไหมไปข้างหลังไหมสอดขึ้นมาข้างถึงเห็นไหม
อืม
ไล่ขึ้นมาเลยนะ เนี่ยกุ้งนี่มันเยอะ กุ้งหลายพี่น้องตัวนี้บ่หาแล้วหอย เป็นใจมาหากุ้งแทนนะ ได้กุ้งก้ามกรามกุ้งใหญ่ๆได้ไหม
อืม โอ้
มา
เรื่องของสอนเนาะ
มาพี่น้องเขามาหา กุ้งนำกันนะ ตัว น้ำไม่ไหล อุ้ยเบิ่มเลย
มา
อุ้ย อู้ ตัวใหญ่พี่น้องตัวใหญ่ตัวใหญ่กุ้ง อุ้ย ตัวนี้ ตัวใหญ่มาก
ฮะ
พี่น้องกุ้งไง กุ้งไม่ไข่นี่ ไข่เต็มท้อง ได้สองตัว ได้ลายแล้วพี่น้องเอ้ยได้พอก้อยแล้ว น้อง กุ้งล้วนๆเลย ฮะ
เอา
เอาเลยจับเลยมาเส้นนี่
ก็ฝีมือระดับเทพนะ
น้องคว้างแห คว้างแหทะเลทะเลกับผมน้องไหม
มีอยากจะเอ็กโก้ชุดจริงหรอ
ขี้โม้จังเลย
มันก็ได้นะน้อง
มาครับผมมาหากุ้งกันต่อครับผม
เออได้ปลา
เออ เฮ้ย
มันตัวเล็กมาก
ปลาขาวน้อยปลาขาวน้อย เอา
ไปโมกบ่
มก ลองซ่อนเร็วๆเตรียมไปทางหลังนู้นก่อนปะ
ฮะ
ไปตรงนู้นนะก่อน ได้ไหมปึ๊บ
ฮะ
ลูกปลาดุก
โอ้ลูกปลาว่ะเธอแสดงว่ามันต้องมี
ลูกปลาดุก ไปหาตรงดอปนะดอปได้หลายเด้ดอปอยู่ดอปนะ นี่เราต้องไปหาข้างล่างนี่ก่อนนี่ อย่างงี้ ซ่อนแล้วสะบัดสะบัดมันไหมซ่อนแล้วก็สะบัดสะบัด ตัวนี้เราหายัง
ต่อตรง
มาครับผมนี่กุ้ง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  ได้อีกแล้วได้อีกแล้วนี่กุ้งกุ้งนี่ ได้ก้อยหนึ่งเลยพี่น้อง หายจ่อย ได้อยู่ นี่ ตาบดี ใช่ละกุ้งพี่ ลูกปลาดุกด้วย โยนเข้าไปเคลียร์หาอู้ เธอดูดินิ้ง
โอ
พอได้อยู่นะ
้ เอาไปลาบเหนียวเนาะ
ปดเป็นอยู่ปดเป็นอยู่บ่
เออเฮ้ย